สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับคลิปนี้เราจะมาดูกันถึงเรื่องวิชาคว้าจับนะครับ ฉินหนานะครับของเส้าหลินนะครับ เป็นวิชา 18 คว้าจับนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะนำเสนอ 2 เทคนิคนะครับ2เทคนิคนะครับอาจจะเรียกว่าเป็น2กระบวนท่ามากกว่านะครับ2กระบวนท่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคเชิญคู่นะครับ <coughs> เทคนิคแรกนะครับก็คือเจียชิ่วนะครับก็คือการ ออกด้านนอกนะครับด้านนอกโอเคนะครับ อ่านออกด้านนอก นะครับอันนี้เจียชิ่วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูท่านะครับท่านะครับเป็นลูกไม้ของมันนะครับลูกไม้ของมันในการใช้นะครับท่านี้มีชื่อท่าว่าเทียนเต็กเมืองโลนะครับ ผมสำเนียงอาจจะไม่เป๊ะนะครับนะเพราะมันเป็นภาษาแต้จิ๋วนะครับสำเนียงค่อนข้างจะนั่นหน่อยนะครับเทียนเต็กเมืองโลนะครับถามทางสู่ชมพูทวีปนะครับเดี๋ยวเรามาดูท่ากันนะครับเริ่มต้นนะครับถูกจับนะครับนะสมมติด้านขวาเนาะ คู่ต่อสู้เขาก็จับนะครับแค่แขนขวาจับนะครับ เริ่มต้นด้วยการนะครับเจียชิ่วนะครับ เจียชิ่วเสร็จแล้วนะครับก้าวเข้าไปหา นะครับก้าวนะครับ แล้วใช้แขนซ้ายที่ว่างอยู่นะครับ เหนี่ยวคอเขาเข้ามานะครับพร้อมกับ ต่อยเข้าที่ปากนะครับที่บริเวณครึ่งปากครึ่งจมูก นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวดูใหม่นะครับ เจียชิ่วก่อนนะครับหนึ่งนะครับออก เก้า พร้อมกับเบี่ยงท่อนแขนนะครับ เนื่องจากว่าอาจารย์นบแกตัวสูงกว่าผมนะครับเลยค่อนข้างจะนั่นหน่อยนะครับจริงๆแล้วอาจารย์นบลองสมมติเราย่อนิดนึงอ่ะสมมติตัวเท่ากันนะครับจะประมาณนี้นะครับล็อกเข้าไปที่คอนะครับ แล้ว มือข้างที่ถูกจับเนี่ยกำหมัดไว้ แล้วดึงนะครับดึงคอเข้ามาพร้อมกับ อัดเข้าที่ปาก นะครับครึ่งปากครึ่งจมูกเลยนะครับ ดูใหม่นะครับ เห็นนะครับผมทำเร็วนิดนึงนะครับไป นะครับ เวลาจริงๆแล้วถ้าเวลาทำจริงๆแล้วอาจจะไม่ต้องนี้ก็ได้นะครับนะอาจจะไม่ต้องตามท่านะครับอาจจะเหนี่ยวคอไว้เฉยจับคอ นะครับหรือจับหัวอะไรก็แล้วแต่นะครับเวลานำไปประยุกต์ใช้นะครับดูใหม่อีกรอบนะครับ เจียชิ่วนะครับเจีย เก้านะครับ ล็อกคอพร้อมกับ นะครับสังเกตว่ามันจะออกได้ง่ายมากเลยนะครับเทียนเต็กเมืองโลนะครับถามทางสู่ชมพูทวีปนะครับ ผมพยายามจะเอาท่าที่มันง่ายๆนะครับไม่ซับซ้อนมากนะครับทีนี้มาดูเทคนิคท่าที่2นะครับ มีชื่อท่าว่าทัวคาตุยเจียนะครับถอยเท้าน้าวเกาทันนะครับ ขยับนิดนึงนะครับเพราะมันต้องถอยนิดนึงนะครับเหมือนเดิมนะครับถูกจับ เทคนิคต่อชิ่วก็คือเมื่อกี้เจียชิ่วใช่ไหมครับเจียชิ่วคือด้านนอกนะครับการออกจากด้านนอก ต่อชิ่วคือด้านใน นะครับจากด้านในนะครับด้านใน ครับนี่คือต่อชิ่วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูลูกไม้มานะครับ ทัวคาตุยเจียครับถอยเท้าน้าวเกาทันเริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับถูกจับ นะครับ เราก็ต่อชิ่วก่อนนะครับต่อ พร้อมกับจับแขนเขาเสร็จแล้ว ถอยเท้าข้างเดียวกับมือที่ถูกจับนะครับถอยเท้า เสร็จแล้ว ดึงเขาเข้ามาพร้อมกับ ต่อยเขาที่หน้า นะครับ ดึงเข้ามาพร้อมกับต่อยที่หน้าดูใหม่นะครับ ต่อชิ่วพร้อมกับถอยเท้าเราถูกจับมือขวานะครับถอยเท้าขวา กระชากเขาเข้ามานะครับพยายามศอกให้ติดตัวนะครับอย่ากางนะครับเพราะถ้ากางเนี่ย แรงมันจะไม่ค่อยมีนะครับศอกติดตัวนะครับดึงเขาเข้ามาพร้อมกับต่อยสวนออกไปนะครับ ปั้ง นะครับ เอาพูดง่ายๆก็คือดึงเขาเข้ามากระแทกกับหมัดของเราที่ยื่นออกไปนะครับเดี๋ยวดูใหม่อีกรอบนะครับ จับนะครับ ต่อชิ่วจับพร้อมกับ ต่อยเข้าไปนะครับที่หน้า ครับเวลายืนก็ยืนเหยียดยาวนะตามท่ามันจริงก็ยืน เหยียดเลยเดี๋ยวผมทำเร็วๆไปรอบหนึ่งนะครับโอเคนะครับ ทัวคาตุยเจียนะครับจับดึงแล้วต่อยนะครับ จุดที่ต่อยก็ เหมือนเดิมครับนะครึ่งปากครึ่งจมูกก็ได้หรือ ตรงจมูกเลยก็ได้นะครับโอเค โอเคครับผม ง่ายๆนะครับสองท่านะครับสองท่าอาจจะทวนก่อนนะครับทวนก่อน ครับทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ เจียชิ่วนะครับท่าแรก ถามทางสู่ชมพูทวีปนะครับเจียชิ่วเหนียวคอต่อยนะครับ ท่าที่สองนะครับทัวคาตุยเจียนะครับถอยเท้าน้าวเกาทันนะครับต่อชิ่วดึง พร้อมกับ ต่อยสวนออกไป โอเคครับผม ก็ ลองเอาไปดูฝึกดูนะครับผมนะท่าง่ายๆนะจริงๆท่ามันมีเยอะนะครับเพราะมันมีตั้ง18เทคนิคนะครับ แต่ละเทคนิคก็แยกย่อยไปเป็นลูกไม้อีกเทคนิคละ3ก็50กว่านะครับ แต่ที่ผมนำเสนอเฉพาะสองอันพอนะครับเอาที่มันง่ายๆ ไม่ซับซ้อนมาก หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านที่ได้ชมนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ